นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บทสวด ยอดพระกันไตรปิฎก บทพุทธชัยมงคลคาถาพาหุง พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทานตังคลีเมฆลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสัมภราติงโครัมปนาระวกมาคมัทาทยาคังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทโพตังทาวามกิจากกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเคตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตังเอเทพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิการตวานกาธมุทรังอิวคาพินิยาเจนจายโททวจนังชนกายมัจเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุณเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทเทปุชเคนะสุทัทหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
บทสวดพระคาถาชินบัญชร
ยาสนากตาพุทธา เอตวา มารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสัง เย ปิวิงสุนราสภา อันนังกลาทโยภุกา อาทเวสตินายกา สัพเพปฏิติตาไมหัง มาทเกเตมุนิสลา สิ เตปฏิติโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิติโตไมหัง อุเลสัพพคุณากโล อาทเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โอทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโล ตาสโพจะมหานาโม โออาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโย วะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โส ปิโตมุนิพงฆโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสิจิตวาทโก โส ไมหังวัฒเนทิจัง ปฏิทาติคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโล จา อุปาลีนันทเสวลี เทราปัญจอิเมจาตา นาลาเตติลกามมา เวสาสิติมหาเทรา วิจิตาจินสาวกา เอเตสิติมหาเทรา ทิสวันโตชิโนรสา ชาลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมต สุตตัง ทาจักขังปัจจโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจา อาตานาติยสุตตัง อากาเสชตนังอาสิ เสสาปาการสันติตา ทินานานังวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาติสัญญาตา ปาหิรัจจสุปัตถวา อาเสสาวินยังยันโต อานันตชินะเตชะสา วาสโตเมสกิเตนะ สัทธาสัมพุทธปัญจเร ทินะปัญจลมัจจัมหิ วิหารันตังมหิตเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุลโภ ทินานุภาเวนะจิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะจิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญจเลติ
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวรภัย อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด